ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ผม Hon_Boya นะครับ ผมเป็น pro player ของ เกม PUBG จะพูด pro player ดีไหมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้มั่นใจในฝีมือตัวเองสักเท่าไหร่นะฮะเอาเป็นว่าผมเนี่ยเป็นนักแข่งเกม PUBG นะครับผมเคยอยู่สังกัดMiTH Purple Mood Esport Beyond นะครับแล้วก็เป็น Stand In ให้กับทีม Armory Gaming แล้วก็ทีมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมใช้ในการฝึกตัวเองนะครับวันนี้ผมจะสอน trick การฝึกปืนระยะประชิดนะครับหรือปืนกล auto นะครับสำหรับคนที่เล่นตำแหน่งในเกมเป็น Attacker หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะอธิบายว่าการฝึกฝนของผมเนี่ยมันดียังไงก็ได้อะไรจากการฝึกนี้นะครับผมโอเคเรามาขยายจอกันก่อนนะครับโอเคจากที่เห็นนะครับผมเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นไม่ว่าจะเป็นในห้อง training หรือว่าในห้อง public เนี่ยผมจะมีนิสัยหนึ่งอย่างคือผมจะไม่เล่นของแต่งปืนนะครับเหตุผลที่ผมไม่เล่นของแต่งปืนก็เพราะว่ามันจะช่วยในการฝึกการคุมปืนของผมนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู นี่นะฮะนี่คือ scope ทุก scope ผมจิบ scope ทุก scope ขึ้นมาก่อนนะครับไกลสุดเป็นคูณ4นะครับโอเคส่วนของแต่งยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะปืนที่ผมจะเลือกใช้ เลือกฝึกนะครับให้ดูนะครับจะเป็น AK กับ M4 นะครับ M4 เนี่ยเป็นปืนที่อัตราการลั่นกระสุนและการคุมเนี่ยผมว่ายากที่สุดแล้วถ้าคุณเล่น M4 เนี่ยหมายถึงว่าในกระสุนเขียวนะกระสุน 5.56 ถ้าคุณเล่น M4 ได้คุณจะเล่นปืนอื่นที่เป็นปืนเขียวได้อย่างเล่นสกาครับและอีกปืนหนึ่งก็จะเป็น AK เป็นปืนกระสุนทองนะครับเริ่มต้นเลยผมจะยิงให้ดูนะครับว่าทุก scope เนี่ย ยิงแบบไม่มีของแต่งเนี่ยจะเริ่มยิงยังไงดีนะครับโอเคผมให้ดูก่อนระยะน่าจะประมาณนี้กำลังโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะประมาณ50 เมตรประมาณนั้นครับ 50-40 เมตรนะฮะ การยิง ปืนในระยะนี้นะครับ ระยะนี้เนี่ยผมเวลาผมฝึกเนี่ยผมจะเน้นย้ำให้การฝึกเป็นผมจะเน้นการคุม recoil ด้านแนวตั้งมากกว่านะครับด้านแนวตั้งนี่คือการฝึกอย่างแรกของผมคุม recoil ด้านแนวตั้งให้ได้ดีที่สุดนะครับ ยกดูนะครับดูตัวอย่าง นี่ครับพยายามคุมแนวตั้งให้มันอยู่ในแนวระนาบนะครับส่วนซ้ายขวาเนี่ย เดี๋ยวเราจะฝึกอีกทีนึงทีหลังนะครับการคุมอย่างแรกที่ผมฝึกคือคุมแนวตั้ง เนี่ย ถ้าเราคุมแนวตั้งได้นะครับเราเข้าไปฝึกคุมซ้ายขวา อันเนี้ยผมยิงแบบไม่มีของแต่งเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ฮะไม่มีของแต่ง ผมยิงอย่างนี้มันเหมือนจะไม่นิ่งแต่ มันก็ยิงตายเราต้องฝึกยิงให้ชุดเดียวตายครับโดยที่ไม่มีของแต่ง นะครับ เนี่ยฮะ มันไม่มีทางนิ่งอยู่แล้วครับเพราะว่าการที่คุณยิงไม่มีของแต่งแล้วยิงนิ่งได้เนี่ยแสดงว่าคุณต้องเก่งพอสมควรเก่งมากผมยังไม่ถึงแบบระดับนั้นนะครับแต่ผมก็ยิงให้มันตายได้นะครับ ประมาณนี้ฮะตาย นี่ครับตาย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่น scope red dot นะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง red dot กับ holo หรือ scope อื่นๆเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมนะผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของมันเพราะว่าการดึงเมาส์ผมดึงเมาส์เท่ากันทุกรอบนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดูด้วยดีกว่าว่า ดึงเมาส์เนี่ยดึงยังไงนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือมือของผมผมจะเป็นคนที่ไม่เล่นทั้งแขนนะครับจะเล่นแค่ข้อมือนะครับข้อมือเท่านั้น นะครับเดี๋ยวผมขยายกล้องให้ด้วย ดูนะฮะ นี่คือการยิงการดึงเมาส์ผมจะเล่นแค่ข้อมือนะครับนี่คือการดึงเมาส์ของผม นะครับ นี่นะครับนี่การดึงเมาส์แบบไม่มีของแต่งนะ เนี่ยครับ ทุก scope ครับ เห็นไหมฮะมันยิงนิ่งยิงแค่ชุดเดียวตายผมดึงเท่ากันทุก scope ถ้าได้สังเกต นะครับ ผมดึงเท่ากันเกือบทุก scope เลยครับ นี่นะฮะ สังเกตดูนะครับ พอเราคุมแนวตั้งได้แล้วนะครับเราคุมแนวตั้งได้ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูทุก scope ก่อนเพื่อความ ชัวร์ว่าผมดึงเท่ากันจริงๆ นี่ฮะ ผมแทบจะดึงไม่ต่างกันครับอาจจะมีเหลื่อมเล็กน้อยระหว่าง scope ไกลขึ้นกับ scope holo red dot นะครับแต่แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ นี่นะครับเราพยายามฝึกชุดเดียวยิงให้ตายนะฮะอย่างนี้ตายครับ อย่างนี้ตาย ตายนี่ครับ คูณ3นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ผมดึงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะยิ่ง scope ไกลขึ้นผมก็จะดึงเพิ่มมากขึ้นแค่นิดเดียวนะครับผม เราพยายามฝึกยิงชุดเดียวให้ตายนะครับชุดเดียว อย่างนี้ตายครับ นี้ตาย เห็นไหมฮะ คูณไกลที่สุดที่ผมแนะนำในการใช้สเปรย์นะครับคูณ4คือไกลที่สุดแล้ว นะครับ เนี่ยเราคุมแนวตั้งให้ได้ก่อนนะครับอย่างแรกซ้ายขวาเราไม่ต้องไปสนใจนะครับซ้ายขวา เราพยายามคุมแนวตั้งให้ได้ก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ นี่นะฮะ เราคุมแนวตั้งให้มันนิ่งพอสมควรนิ่งที่สุดยิงชุดเดียวตายฝึกยังไงก็ได้ให้ยิงชุดเดียวตาย setting การดึงเมาส์หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ความถนัดของคนแต่เราฝึกยังไงก็ได้ครับให้ยิงชุดเดียวตายก่อนนะครับยิงตอนแรก โอเคเดี๋ยวผมยิง AK ให้ดูด้วยนิดหน่อย AK ผมจะไม่ยิงเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายตอนแรกคือมันไม่ได้ต่างกันนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับสังเกตดูการผมดึงเมาส์ AK ที่ว่าดีๆเนี่ยผมดึงไม่ได้ต่างจากการดึง M4 นะครับเห็นไหมครับ ผมดึงไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวลองจัดเต็มจัดของแต่งแบบเต็มๆเลย นะครับเมื่อคุณฝึกได้อย่างนี้คุณยิงได้แล้วชุดเดียวแบบที่ไม่ต้องใส่ของแต่งคุณยิงชุดเดียวตายนะครับกิฟอะไรพวกนี้แล้วแต่ความถนัดคนนะครับแล้วแต่ความถนัดของคนว่าอยากเล่นแบบไหนนี่คือการยิงแบบมีของแต่งนะครับ ผมได้อะไรกลับมาเห็นไหมฮะ ผมดึงเมาส์เท่าเดิมครับ ผมดึงเมาส์เท่าเดิมทุกอย่าง แต่พอมีของแต่ง มันทำให้ผมยิงนิ่งขึ้นถามมันนิ่งขึ้นเพราะอะไรมันไม่ได้นิ่งขึ้นเพราะมือผมครับ มันนิ่งขึ้นเพราะของแต่ง นะครับผมฝึกตัวเองให้มือตัวเองสามารถคุมปืนที่ไม่มีของแต่งได้ถ้ามีของแต่งมันจะช่วยให้เรายิงนิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการแข่งขันหรืออะไรแล้วแต่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมีของแต่งเต็มผมก็สามารถยิงได้ยกตัวอย่างนะครับผมใส่แค่2อย่าง เห็นไหมครับ ไม่ว่าผมจะใส่อะไร หรือไม่มีของแต่งอะไร แทบจะไม่มีผลอะไรกับผมเลยนะฮะ เนี่ยครับ แทบจะไม่มีผลอะไรเลยผมใส่แค่2ชิ้น ผมดึงเมาส์ทุกอย่างเท่าเดิมคุมซ้ายขวาทุกอย่างเท่าเดิม นี่ฮะไม่มีผลอะไรกับผมเลยนะครับ ผมจะได้แบบมีของแต่งหรือไม่มีของแต่งก็ได้นะครับผม นี่คือข้อดีของการฝึกแบบผมนะฝึกการคุมแนวตั้งให้เรียบร้อยคือที่ผมแนะนำให้ฝึกการคุมแนวตั้งให้ดีเนี่ยเพราะว่าผมมาใช้กิฟสามเหลี่ยมกิฟสามเหลี่ยมเก่าเนี่ยข้อดีของกิฟเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอย่างยกตัวอย่างกิฟแท่งเนี่ยมันจะคุมแนวตั้งได้ดีกว่าแต่มันจะส่ายซ้ายขวาสำหรับผมที่ฝึกคุมแนวตั้งได้แล้วนะครับการใช้กิฟสามเหลี่ยมจะคุมส่ายซ้ายขวาให้ผมยิงนิ่งขึ้นนะครับ ผมดึงแนวตั้งได้อยู่แล้ว พอมีกิฟสามเหลี่ยมเข้ามาช่วยเป้าผมมันจะไม่ส่ายซ้ายขวาทำให้ปืนผมมันนิ่งนะครับ นี่ฮะ ง่ายๆครับ AK ก็เหมือนกันครับแค่ใส่ปากปืนชีวิตก็เปลี่ยน นี่ครับ ผมดึงเมาส์เท่ากันหมด การที่ฝึกแบบไม่มีของแต่งมันทำให้เมาส์ทำให้มือของเราเนี่ยชินไปกับเมาส์ว่าการดึงเนี่ยควรจะดึงประมาณไหนนะครับพอดึงแบบไม่มีของแต่งได้แล้วเราจะรู้ว่าพอมีของแต่งเนี่ยมันทำให้เรายิงนิ่งยิงดีขึ้น เป้ามันนิ่งขึ้นแต่การดึงเมาส์ของเรายังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ โอเคนี่ก็เป็นทริคง่ายๆจากผมเองนะครับผมใช้ฝึกใช้ในการเล่นใน Public หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทริคง่ายๆอันนี้คือการฝึกการยิงนะครับผมส่วนการฝึกยิงปืนเคาะหรือการ ยิงปืนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับแนะนำการฝึกในสไตล์ของผมเองนะครับ อีก ในคลิปถัดไปนะครับผมก็ เดี๋ยวผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกยิงนะครับการฝึกยิงเนี่ยแบบไม่มีของแต่งเนี่ยถ้าคุณฝึกยิงแบบยืนได้เนี่ยจะดีนะครับจะดีมาก เนี่ย การยืนยิงมันทำให้เป้าเนี่ยดีดมากขึ้น คุณต้องคุมเมาส์มากขึ้นนะครับ และการที่คุณ ยืนจริงได้เนี่ย มันเป็นเหตุผลอีกหนึ่งอย่างที่ชี้ชัดเลยว่าถ้าคุณยืนยิงได้นั่งยิงคุณก็จะยิงได้นะครับผม เนี่ย นั่งยิงคุณก็จะยิงได้แน่นอนถ้าคุณยืนยิงได้ นั่งยิงคุณก็ยิงได้ครับการนั่งมันจะทำให้ปืน นิ่งขึ้นนะครับผม บางจังหวะเราไม่สามารถ นั่งยิงได้เราก็ต้องยืนยิงก็อยากจะให้ฝึกตรงนี้ไปด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการสอนทริคอะไรฝึกอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวฝากติดตามฝากรับชมด้วยนะครับผมมีช่องนะครับเป็นของตัวเองก็คือช่อง YouTube Hon_Boya นะครับผมแล้วก็เป็นช่อง stream อยู่ที่แฟนเพจ Hon_Boya นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้คลิปได้ trick การสอนดีๆหรือว่า trick การฝึกดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการเข้าวงอะไรก็แล้วแต่ฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับ PUBG Thailand ด้วยนะครับเป็นช่อง Official นะครับผม PUBG Thailand ฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ trick ดีๆมาสอนใหม่นะครับผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ลองเล่นดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปกันจบนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกการยิงมากขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย yeah.